ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันยังมาตกมาจังหวะนี่ล่ะสิหลุดแล้ว
ยายศีลเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้ยบินบักน้อยนะ
สวัสดีค่ะท่าแม่
บินบักเขียบสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเงาะแอ้แงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนโอ้เอายื้อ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 เอาก่อนมันสิหลุด <laughs> มันโคบ
โอ๊ย
ตกอีหลี
เป๊ะ
ห้องมันว่าลูกตกน้ำแล้วบัด
มันโสด
โอ้
อันนี้เอิ้นว่ามันโสดค่ะ
ยมันโสด มันโสด <laughs> มันสุกเต็มที่เนาะมันมีคนมาปิดมาเอามัน ก็เลยสุกเต็มที่หน่วยนี้ก็สิสุหน่วยนี้บ่ทันได้สดปานใด หน่วยนี้เขาก็สิตาตี โอ้ยหน่วยทั้งๆมีแล้วสิโสดอีกอะ
มันโสดอันหมายถึงหยัง
หมายถึงว่ามันสุกเต็มที่มันก็เลยหลุดออกจากขวน
เอานึกว่าอัน
โอ้ย
มันไม่มีแฟน
มันไม่มีแฟนไหม
โอ้ยจักแล้วล่ะ
<laughs>
โอ้ยฉันก็บ่รู้แล้วว่ามันมีแฟน
ก็มันโสดเนาะค่ะ
โอ้อ้าวโสดอีกแล้วคงใส่สิบ่มีแฟน
อุ้ยคุณยายหน่วยนี่ไหมเนี่ย
นี่ก็ได้ ยังหวานตัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาคุณนาย โอ้เยอะแยะอีหลีโสดขึ้นพวกเหม็นเอียนไปเบิด โอ้ ทำไมมันโสดถิ่มเบิด
โอ้ อันนั้นตาตี
พวกมาห้อยโสดจัง ไม่มีแฟน <laughs> แม่ก็งงเนาะ ว่ามันบ่มีแฟน
มันโสดก็คือไม่มีแฟน
เออ โอ้ยคนบ่มีคนมาเบิ่งมันจะเกลียหลายเนาะมัน
ได้หลายไปคุณยาย
กระตาหนึ่งแล้วพุ่นน่ะ ส่วนมากสิเป็นโสดเบิดอะ บ่มีแฟน
อันนี้เป็นยายศิลป์บอกว่าอันนี้เป็นบักเขียบอันบ่มีแฟนเด้อค่ะเด้อ มันเป็นหยังวะที่มันโสด
โสดอยู่เลย โสด บ่มีแฟนดูแลมันเลยโสด
อันนี้เป็นบักเขียบหนังเนาะค่ะ เขียบหนัง มันสิมีบักเขียบฝายเนาะค่ะบักเขียบหนัง
ลายเขียบหนังเขียบ เขากำ
เขียบข้าวก่ำก็สิเป็นบักเขียบหนัง แล้วก็สิมีบักเขียบ สีทองเนาะค่ะ อันนี้
ทอง
เพาะอยู่ บ่ทันได้มีหน่วยให้เห็นเนาะค่ะเนาะ
อยู่สวนของยายนรงค์ก็มีเขียบสีทอง คนเป็นร้อยเอาแต่เขียบสีทองอุ้ยหลาหลังเทิงหัวน่ะต้นหน่วยบักใหญ่สองหมากเลย
อันนี้ก็ปลูกไว้ อยู่ข้างบ้านนี่ค่ะ ข้างบ้านยายศิลป์เนาะ บ้านยายสินนั่นรกเบิดแล้วค่ะ
แนวกิน
รกแนวกิน
นั่นอีกสองหมากอันนั้นละเปิ้ลเอาเลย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 
สิบ่มีทางย่างแล้วค่ะ ต้นอิหยังเกิดเลาก็บ่ถอนออกเนาะค่ะเนาะ
บ่ถอนออกแล้วมันกินได้เนาะ
บักเขียบ บักเขียบก็ส่วนใหญ่เกิดเองนะคะ กินแล้วก็เกิดเอง
มันอยากเกิดก็ปลูกไว้
เอากระต่าไปให้ยายสินก่อน
หลายคัก มันเกิดเนาะค่ะเนาะก็มันอยากเกิดนำยายสินยายสินก็ปลูกแต่ว่าผักหวานยายสินปลูกอยู่
อันน้ำหอม
นี่ โฮม
น้ำหอมก็มีผักหวานพร้อมค่ะ
ว่าผักหวานก็เลยปลูกไว้
แต่ว่าอันนี้มันเกิดมันใหญ่ช้าเนาะแม่เนาะ
ยายสา ยายสามันโฮมหลายโฮมคักๆอันนี้มันไม่สดมันยังสวยอยู่
อันนี้มันไม่สด มันยังสวยอยู่
มันยังบ่สด ถ้าเฮามาหาพ่อมันก็บ่ทันได้โสดแล้วเฮาก็สิเห็นมันก่อน
นี่หน่วยหนึ่ง
หลายคัก
เนี่ย เออ นั่นแหละ อันเราต้องซื้อตะกร้อเนาะ มันจั่งค่อยสิบ่นี่แหม
ดึงสร้างเลยติ
ตะกร้อแบบว่าคือจั่ง
เดี๋ยวเบิ่งในเปียงจะว่าเหม็นเอียนเนาะมึง
ต่อยบักม่วงแหม
เสียดายพวกมันโสดโสดทิ่มเบิด มันบ่มีผู้ใดมาดูแลมันบ่มีผู้ใดมาสนใจหากินมันเนาะ ยายสินก็ยากค่าดำนา
โอ้ อันนี้มีแต่ต้นมะเขียบล่ะค่ะ
ต้นมะเขือ
โอ้ หน่วยนี้ใหญ่ว่ะแม่ เหรอ
พุ่นล่ะหน่วยหนึ่งอาจัง โอ้ยคุณนายเอ้ย ถูกใจหัวเจ้าซะเด้อ
หน่วยใหญ่
มันเป็นบักเขียบนะ
อันนี้มันดกเนาะค่ะ บ่ได้ตัดแต่งอิหยัง
บ่ได้ตัดแต่ง
บ่ได้ตัดแต่งกิ่งอิหยังเนาะค่ะ
มันธรรมชาตินะ
อันนี้ธรรมชาติเลย
อันนี้ก็ป่ากระชายเนี่ย กระชายเขาใช้สวัสดิ์ บ่คิดว่ามันสิงามคักปานนี้เนาะ
นี่ก็ นำใต้ร่มก็ปลูกกระชายเนาะค่ะ
ปลูกถิ้มไว้
ปลูกกระชายหรือว่า
กระชายเอิ้นขิง
บ้านเราเอิ้นขิง
ขิงบ้านเราเอิ้นขิง ขิงใส่ซุปหน่อไม้ใส่น้ำแกงขนม
ใส่น้ำแกงขนม
ปลาแซ่บปานหยัง คันมีขิงสิ
ก็บ่แม่นขิงเดะ กระชายนั่นล่ะแต่ว่าบ้านเราก็สิ
กระชาย
สับสนนิดหน่อยว่าเราเอิ้นมาแต่สมัย
สมัยพ่อสมัยแม่เราสิเอิ้นขิง
เก่าเก่าเนาะค่ะ คันว่าขิงนี่ก็คือแล่นมาหานี่แหละ แล่นมาหาก่นกระชาย
เนี่ย ให้เอาขิงมาใส่น้ำแกงขนมแหน่จั่งซี้นะก็สิ แล่นมาเอาปึ๊ดนี่ล่ะมันเอาโอ้ยมีฮอดมิมแอดเอ้ย
ใส่
ห้างมิมพุ่นน่ะอ่านตามอยู่
อันนี้เป็นต้นเชอร์รี่ตาสวัสดิ์เนาะค่ะ
แม่น เจ้านี่ตาสวัสดิ์ปลูกอยู่นี่ต้นนี้
พูน พู้นล่ะ
มีมิมพร้อม
มีน้ำผึ้ง เอ้ย อิหยังเกาะ อันนี้เขาเอิ้นว่ามิ้มเนาะค่ะ
พึ่งรังผึ้ง
ผึ้งน้อย
มักเชอรี่เนี่ยก็บ่มีคนสิกินมาอังเนี่ยโลน
เชอรี่ก็หลายค่ะ
มึงได้เพียง
ปลูกปีสองปีก็โอ้ต้นใหญ่
ลูกแดง เอาอันนี้มันยังสลามันหั่งต่อตินี่
หังต่ออย่าไปไกลเด้อล่ะ
ต่อน้อย
เออรังนก
ต่อกระดิ่ง
หังนกนกนก
เอานกหยังก็เห็นรังแบบนี้
เนี่ยเสียงมันฮ้องอยู่เนี่ย
แล้วเบิ่งได้เพียง หมากแดงสดใส
เนี่ยเสียงนกร้องอยู่น่ะ จี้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 
สวยมาก นี่มันคูเบิดเด้ เสียต้นทั้งในเป็นละต้นทั้งในก็เต็มเลย
ปูพ่อ หน่วยต้นโอ้ยดก ดกทุกต้นเลยค่ะบักเขียบ
มาเขียบ พุ่นล่ะตั้งแต่กระโสดลงแม่มน้ำแห้งเลยหอยเจ้าดี มันใครเก็บน้ำบ่ค่อยอยู่ นี่ จะเหยียบผักหวานยายสินเด้อน่ะ
ใช่ล่ะ
เจ้า นั่นน่ะ เหยียบมันเหยียบถือเด้อเหยียบมันถือ
โอ้บ่แม่นเหยียบแล้วติเกือบเกือบเกือบ
นี่นี่ก็มี
ย่างมาสวนยายสินนี่ต้องระมัดระวังเนาะค่ะ แล้วปลูกอ้อยอไอ้แงะอันบ่เป็น
โอ้ยอยู่ไสล่ะล่ะไม่สาวเอาเข้ามาทางนี้แล้วเปิ้นเด้อ
แล้วปลูกอ้อยอไอ้แงะเนาะค่ะสวนยายสินน่ะ
โอ้ยเพิ่นหน่วยนั่นใหญ่คัก คุณนายหน่วยนั่นใหญ่คักขนาดเลย เอาไม้มาหมิ่นละ
อันนี้นกก็มากินเนาะค่ะ
อันนั้นก็ขิงใหญ่แม่อย่าเหยียบของแม่เด้อนี่
โอ้ห้องไงจนเป็นหัวน้ำแล้ว
นกมากินบักเขียบเนาะค่ะ
อันนี้เหรอ
หน่วยใหญ่คักเปิ้น
เนี่ยเหรอคะแม่
เออสงสัยสิสุกแล้วค่อยหมิ่นได้ล่ะ
เห็นหัวน้ำแล้ว นี่
อยู่รอหน้าผากเปิ้นหน่วยบักใหญ่เลยพุ่น
ปูนั่นน่ะ พูดค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่บักเขียบไหม
แม่เอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่
อันนี้
มินกลับมาไล่ผิดตามโอ้ยตายตายตายแล้ว
อ้าว ร่วงในน้ำแล้วค่ะ
พอดีด้วยมันบ่แตกอ่ะ
ว่าเอาละ
พอดีกับมันบ่แตก
บ่แตกซะตัวมันสิถือน้ำอีเล่นี่แหละ
ถึงน้ำ
ไปล้างน้ำซะละ
ดูเบิ่งจะเสีย
ได้หลายแล้วค่ะบัดนี้
เต็มกระตาบอกกอกใส่กระตาเฮาคุณนายเอาไปพุ่น
ยายสิน ตาเฮาทางใด
แล้วแม่สิขวมมาทางพี่ก็ได้มาทางพี่ก็ได้ มาหนึ่งเอาตัวนี้อีก
โอ้ตายเลย
นี่ก็ผักหวาน ผักหวานใส่ น้ำมันบักหอยมันซึมออกมันเลยสิตายซะดอก
นี่ค่ะมีแต่ แนวกิน
โอ้สัตว์เสียส่วนจ้ะ นี่เกี่ยวกับกำมือ
โอ้โอ้โอ้ นี่นี่สดก่อนเนาะ โอ้ยมึงนี่
เกี่ยวกับกำกับส่วนหลายแล้ว
ตามยายสินมาเพี่ค่ะ
ตามยายสินมา พ่อแต่บักเขียบสดบักเขียบบ่มีครู
บ่เขียว่ามีครูว่าซั่นบ่มีแฟน
โอ้ โห โอ้ยหน่วยทั้งหัวยายสินนี่คือกันนี่
เลยโสด
เอาแอดเสรีถือไว้ หมู่นี่โสดเบิด แม่เอ้ย เห็นเลยบัดนี้
อู้บักเขียบดกค่ะค่ะ
เนาะเขียบดก
ผลไม้
ผลไม้อีสานบ้านเฮา ตามฤดูกาลว่าซั่นเนาะ
ผล
โดนน้ำมันนี่เสียไปสิเลย
แต่ว่าต้น ล้อเฮียนยายสินเนี่ยค่ะออกทุกยามแหละบ่ว่าฤดูกาลเด้
นี่บ่ได้เปียงสูตรเต็มอยู่เบิ่งเปียงไป
เปียค่ะ
บ่เบิ่งอีเสียเนาะ
ว่า
บ่ได้เนาะ
ดกไหม
ข้างในเปียง
กินบ่ทัน
เฮ็ดหยังอ่ะนะ
เก็บบักเขียบ
โอ้ยพากันมาชมบักเขียบ
มันเสียของกำเสียมึงแม่มันมีบ่
บักเขียบมัน
หมาก
สดแหม่เฮาบ่ได้หาเบิ่งมันเนาะเบิ่งแน่ปื๊ดเดี๋ยวเบิ่ง
มีไหมต้นนี้ไหม มีหมาก
บ่มีมาดอกพ่อ
อันนี้ทิ่มซะล่ะนี่สงสัยสิ
อะ
ไปบ่พอกินแล้วล่ะพุ่นล่ะพุ่นเบิ่งแน่เบิ่งแน่เปียงมีแต่แนวเดียว
เอาวันนี้คุณยายเฮาได้แล้ว
สดผักสด
เนี่ย แม่ แม่ข้างบนอันนี้ถึงไหม ข้างบนสุดอะ
ไปสุดเพีย โอ้
แข็งไหม
เอาไปบ่ม
เอาไปบ่มสมุทรสาคร
เดี๋ยวต้นนั้น
ของฝากจากแม่ เอามื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยแงแง่ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะ
มี
ก็สิของฝากจากแม่คือเก่าล่ะ <laughs> บักเขียบ <laughs> นะคะเนาะเอาไว้คลิปหน้ายายศิลป์สิพามาพ้อใหม่ นี่ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาแม่ เอา